เคล็ดลับวิชาแปลมั่ว อย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามเขาด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอ่านเรื่องจักรพรรดิเซียนผู้ข้ามผ่านการฝึกกายมาห้าพันปี ตอนที่ศูนย์นะครับ ข้ามาจากยุทธแห่งเทพนิยาย โหยหาอยู่บนเส้นทางการบำเพ็ญตนอยู่เสมอ แต่กลับไม่สามารถทะลุผ่านช่วงของการฝึกกายได้ เพียงพริบตาก็เป็นเวลาห้าพันปีแล้ว ปัจจุบันคือยุคสมัยใหม่ของศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด คนสมัยใหม่ล้วนไม่อ่อนโยนและใจร้าย เห็นเราหน้าตาดีก็อยากจะได้เราไปครอบครอง มาเล่นกันไหม เราคุยเรื่องกฎหมายกับจางหยาง ไอ้พวกเลว เคยดื่มเหล้ากับหลีปาย บรรพบุรุษของแกไม่คู่ควรแม้แต่จะจูงม้าให้ฉัน แกกล้าลงมือกับฉันงั้นเหรอ ปู่ครับผมไม่กล้าแล้ว ครองเมืองหนานเต้า มณฑลเจี้ยนจีเทียนนาน ไม่อ่อนข้อแม้ผู้หญิง ไม่สนใจเงินทอง ปานที่จะทะลุผ่านช่วงฝึกกายเท่านั้น แกนกลางของแผ่นดินใหญ่ที่ฉันดิ้นรนตามหา กำลังจะถือกำเนิด สิ่งที่นำมาคือวิกฤตของโลก ผมคือชวนยวนหมิงผู้ฝึกตนช่วงฝึกกายขั้นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยืนหยัดอย่างเข้มแข็งบนแผ่นดินฝึกกายห้าพันปี ในที่สุดฉันก็ทำลายโซ่ตรวนได้สำเร็จและก้าวออกมาได้ แต่โลกก็ได้เข้าสู่ความโกลาหลวุ่นวาย กู้คืนวิญญาณ ยุคแห่งตำนานที่ทุกคนตกอยู่ในอันตรายได้กลับมาอีกครั้ง และเราก็มาต่อตอนที่หนึ่งกันเลยนะครับ จักรพรรดิเซียนผู้ข้ามผ่านการฝึกกายมาห้าพันปีนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ ห้าพันปีก่อนยุคแห่งเทพนิยาย อาหมิงเจ้ามีพรสวรรค์และความสามารถสูงมาก แต่น่าเสียดายที่ร่างกายมีความพิเศษไม่เหมาะกับการฝึกบำเพ็ญตน บางทีทั้งชีวิตของเจ้าก็อาจจะไม่สามารถผ่านช่วงฝึกกายไปยังเขตแดนได้ ท่านอาจารย์ ศิษย์มีความอดทนหนึ่งปีไม่สำเร็จก็สิบปี สิบปีไม่สำเร็จก็ทั้งชีวิต เด็กโง่พอเถอะ ข้ากับเจ้าเป็นอาจารย์กับศิษย์ที่ผูกพันเหมือนพ่อลูก อีกไม่นานก็จะถึงเวลาที่อาจารย์จะต้องทะยานสู่แดนเซียนแล้ว แต่สิ่งที่อาจารย์ยังปล่อยวางไม่ได้เลยก็คือเจ้า อาจารย์จะบอกหนทางหนึ่งให้กับเจ้าแล้วกัน หากเจ้าตามหาแกนกลางแห่งดินแดนใหญ่เจอเจ้าจะสามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาฟ้าลิขิตได้ เข้าสู่หนทางแห่งการฝึกบำเพ็ญตนได้ และบางทีข้ากับอากับเจ้าศิษย์อาจารย์ก็อาจจะมีวันที่ได้พบกันอีกครั้ง แต่แกนกลางแห่งแผ่นดินใหญ่นั้นมันมีแค่ในตำนาน บางทีทั้งชีวิตก็ไม่อาจหาเจอได้ ห้าพันปีต่อมา ตระกูลหยวน อาจารย์ทวดศิษย์เหลินนอกกตัญญู พรสวรรค์ฝึกบำเพ็ญตนต่ำ ตายก่อนอาจารย์ทวด จะไม่ได้อยู่รับใช้อาจารย์ทวดอีกต่อไปแล้ว แคะ <coughs> ย่วนเจียน เธอเองก็อายุร้อยกว่าปีแล้ว ไม่ต้องคิดมากหรอก ฉันไม่โทษเธอหรอก เธออย่าไป เธอไปอย่างสงบสงบเถิด สามารถแก่ชราตายตามธรรมชาติได้ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งแล้วไม่ใช่หรือ ไม่เหมือนกับเรา ที่วันนี้ได้ฝึกกายไประดับที่เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สองขั้นแล้ว แม้ว่าเราจะไม่เคยแก่ชรา แต่เราก็ยังอยู่ในช่วงการฝึกกายอยู่เช่นเดิม เราหมดเวลาไปห้าพันปี แต่กลับยังไม่สามารถเข้าสู่เขตแดนต่อไปได้ หลายพันปีมานี้คนรอบข้างตัวเรา บางคนก็ไปถึงแดนเซียนแล้ว บางคนก็ชราตายไปแล้ว เราไปทีละคน สุดท้ายก็เหลือเพียงแค่เราที่ไม่เปลี่ยนแปลง ต้องเฝ้ามองดูการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ไปตลอดกาล ดูเหมือนว่าคงจะทำได้เพียงฝากความหวังเอาไว้กับแกนกลางแห่งแผ่นดินใหญ่ที่อาจารย์กล่าวก่อนไปยังดินแดนเซียน แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะได้เบาะแสสิ่งนั้นก็คือเล็กน้อย นอกประตูตระกูลหยวน หยวนเจิ้งเทียน หยวนชูเตียน หยวนชูเตี้ยน พ่อคะ คุณปู่ใกล้จะสิ้นใจอยู่แล้ว แต่ทำไมจะต้องคุยกับไอ้หมอนั่นตามลำพังด้วยล่ะคะ จากที่หนูสืบได้สืบมา ไอ้หมอนั่นเป็นแค่อาจารย์ฝึกสอนในมหาลัยของเมืองเราแค่นั้น เสี่ยวเตี้ย ปู่ของลูกทำธุรกิจมาทั้งชีวิต สร้างรากฐานธุรกิจของตระกูลหยวนของเราทั้งหมด ท่านทำเช่นนี้จะต้องมีเหตุผลแน่นอน เราทำได้เพียงอดทนรอคอย ไอ้หมอนั่นออกมาแล้ว ปู่ฉันเป็นยังไงบ้าง สิ้นใจแล้ว สิ้นใจแล้วเหรอ คุณปู่ตายแล้ว แม้เราจะรู้ว่ามันจะต้องมีวันนี้เข้าสักวัน แต่ว่า หยุดก่อน มีอะไร ตอนที่ปู่ยังมีชีวิตอยู่ ปู่สั่งฉันไว้ว่าเมื่อฉันเจอนาย ก็ให้ฉันปฏิบัติกับนายเหมือนที่ท่านปฏิบัติ เหมือนที่ปฏิบัติกับท่าน รับใช้นายและทำตามคำสั่งนายแบบห้ามมีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ฉันอยากรู้ว่าเพราะอะไร ไม่จำเป็นต้องทำตามคำพูดของปู่ชีของปู่เธอ ชีวิตคนเรามันผ่านไปเร็วยิ่งนัก สำหรับฉันแล้ว พวกเธอก็แค่คนเคยเดินสวนทางกันแค่นั้นแหละ จะไปไหน ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ ขวางเขาไว้ ตระกูลหยวนของฉันเป็นตระกูลใหญ่อันดับต้นๆ ตระกูลหนึ่งในชิงโจว วันนี้ปู่ตายไปต่อหน้านาย นายต้องอธิบายให้ฉันฟังอย่างชัดเจน ฮึ่ม ถ้าปู่เธอรู้ว่าเธอปฏิบัติกับฉันแบบนี้ เกรงว่าจะโกรธจนลุกเป็นไฟแน่ ถึงแล้วที่นี่แหละ หลานสาวชูเตี้ย ฉันได้ข่าวมาว่าปู่ท่านเสียแล้วใช่ไหม ทำไมไม่บอกฉันลุงสองของเธอสักคำเลยล่ะ คุณน่ะทำเรื่องชั่วๆเก่งนัก ตระกูลหยวนของเราเกือบจะพินาศก็เพราะคุณ ก่อนปู่จะสิ้นใจปู่ได้ไล่คุณออกจากตระกูลหยวนไปนานแล้ว วันนี้คุณยังจะมีหน้ากลับมาที่นี่เหรอ เป็นแค่เด็กน้อยแต่กล้ามาสั่งสอนฉันคนนี้ ตระกูลหยวนนับวันจะยิ่งไร้กฎเกณฑ์ขึ้นทุกที วันนี้ฉันหยวนเปี้ยว จะขอพูดตรงนี้ให้ชัดเจน ตอนนี้หยวนเจี้ยนตายแล้ว ต่อไป คนที่จะปกครองตระกูลหยวนก็คือฉัน ฝันไปเถอะ หยวนเปี้ยว ฉันจะเห็นแก่สายเลือดที่ฉันกับนายยังมีร่วมกัน นายรีบกลับไปซะ เฮ้อเฮ้อ หยวนเจี้ยนเทียน นายจะหัวเสียทำไมหรอ คิดจะใช้ตบะนักสู้ระดับสองของนายจัดการฉันหรือไง จบแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ไปละ